มาทำกระโปรงจ้า มื้อนี้กระโปรงใบขนุนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดลิ้นฟ้าจ้าพี่น้อง แบบเรียบๆ มื้อนี้เอาแบบเรียบๆ จักหน่อย ตกแต่งตรงท้ายมันเนาะ แล้วก็ลิ้นฟ้าเฮา ลิ้นฟ้า จะทำเป็นดอกไม้ค่ะ จะทำเป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ ใส่ตรงนี้เนาะ แต่งตรงท้ายมัน เม็ดลิ้นฟ้า ทำเป็นดอกไม้นะคะ ตกแต่งตรงท้ายมันเนาะ ตรงตีนซิ่นเอาว่าเถอะ <laughs> อีสานเฮาก็ตีนซิ่น ตกแต่งตีนกระโปรง งามงามพี่น้อง เป็นดอกไม้ สวยงามค่ะ จะได้กระโปรงสวยๆ นะคะ กระโปรงใบขนุนค่ะ เสื้อบ่ทันเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดกระโปรงก่อน ทำกระโปรงเสร็จก่อนแล้วค่อยทำเสื้อนะคะ พอสิได้มาเฮ็ดก็ไปเก็บใบขนุนอยู่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เด้ แล้วเราก็ไปเก็บใบขนุนก่อนมื้อเช้านี่ กว่าจะได้มาทำนะคะ งามบ่ เดี๋ยวดูว่าจะตกแต่งตรงไหนมั่ง หรืออาจจะใส่ตามกระโปรงมั่งก็ได้ สวยๆ ให้มันมีสีสันจักหน่อยเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วคอยติดตามรับชมนะคะ ว่าสิงามส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวน้อยจะใส่ให้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้า บ๊ายบายค่ะ